34 นางวาสนาสุวรรณ นะครับ47 นางสาววิรานุชคำมณี เดี๋ยวนั่งไม่ถูกที่ให้หลอดไม่ถูกเลยขยับไปครับ เล่นเก้าอี้ดนตรีกันวันนี้ขยับไปนะครับแล้วที่จะเสียงโทรศัพท์ ถ้าเสียงโทรศัพท์สายแปลกๆก็ต้องทำใจแล้วล่ะ นะ เอา68นางสาววิไลลักษณ์ทองผา73นายสมศักดิ์บุตรดีวงศ์ โอเค นี่ครับ82เชิญนะครับ83นายไกรสมุทรนามโพชัยรอเลยนะครับ ขณะที่นั่งรอ2เก้าอี้นะครับนั่งรอ2เก้าอี้ให้เปิดจุกรอเลย แต่ว่าที่ผ่านมาถ้าหากว่าท่านไปที่ใดๆท่านใส่หน้ากากตลอด นะครับก็96นางวิภารัตน์กุลสุด อ๋อวิภารัตน์มา ช่างคิวก็เลยงงไป อ้าวลำดับที่106 102นายสุริยัน สอนแก้ว สุริยันยงออกสารตัวเกียรติสุภรักษ์
ก็สืบเนื่องจากว่าการที่มีผู้ป่วยยืนยันโควิด-19
74 เชิญครับ
จำนวน 5 รายนะคะ ซึ่งเป็น
ท่านที่จะสมัครเชิญทางนี้นะครับมาใกล้ๆแล้ว
สจ. ในจังหวัดมุกดาหารของเรานะคะ แล้วก็มีไทม์ไลน์ที่มาเข้าร่วมประชุมสภาของอบจ.นะคะ
ถ้า นางเพ็ญศรีศรีวันตะ
เพื่อเป็นการเฝ้าระวังในกลุ่มเสี่ยงเชิงรุกนะคะ
76 นางอัครพลคนยืน
แล้วก็เป็นการ เฝ้าระวังในพื้นที่ของอบจ.ด้วยนะคะ เราก็เลยได้มาเก็บสิ่งส่งตรวจ
77 นางศรีสุดาจันเต็ม
เชิงรุกนะคะ วันนี้เป็นการทำ ATK
นั่งเก้าอี้เหรอครับ
นะคะ ก็จะทราบผลภายใน 30 นาทีนะคะก็ไทม์ไลน์ในพื้นที่ที่เข้ามาในอบจ.
78 นางสาวสมปอง ขยับแถวครับขยับแถวครับ
มีการประชุมนะคะ แล้วก็เข้าเกณฑ์สถานที่เสี่ยง เนื่องจากว่ามีการอยู่ในห้องแอร์นะคะ เป็นระยะเวลาประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าในการประชุมครั้งนี้ เราก็จะได้มีการเฝ้าระวังนะคะ แล้วก็ เก็บสิ่งส่งตรวจตรงนี้เพื่อที่จะรู้ว่ามีใครป่วยหรือไม่
เอาขยับตามครับขยับตามซ้ายมือ จะได้เรียกท่านต่อไปท่านต่อไป
ถ้าป่วยแล้วจะได้รีบรักษาค่ะ เป็นการกระชับพื้นที่เรานะคะ
79 นางสาวอาริยาพัฒน์
ค่ะ
สองชั้นเลยนะทั้งเฟซชิลทั้งหน้ากากสุดยอดเลย